โอ้ทุกคนมาดูนี่เลย มันมีแก๊งเหล่าสัตว์ออกมาเล่นในสนามหญ้ากันนะคะ มีเจ้า crocodile จระเข้ของเรานะคะ ไหน โชว์ทุกคนหน่อยสิ ว้าว เจอกับ a dog red dog นอนไปเลย เอ้า จะตกหรือเปล่า ว้าว จะไปหาพี่ rabbit วิมันจะตกไหมทุกคน ว้าว เฮ้ย ลงไปได้ด้วยนี่จระเข้ของจริงนี่ ว้าวว้าวว้าวกัดหินแล้วกัดหินแล้ว เดี๋ยวเราช่วยเขาก่อนอ่ะ ไปเลยไปเลยไปได้ไหม ว้าว ไปแล้วไปแล้วไปไปเลย นู่น เดี๋ยวให้พี่ควายตามไปนะ อ๋อ นี่ นี่ว้าว นี่มีพี่ rabbit ตามไปด้วยเล่นด้วยสิคะเล่นด้วยเนาะ อ๋อ ว้าวโอเคทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย